วิดีโอเกมนั้นมันก็เป็นหนึ่งในสื่อที่ทำให้หลายๆคนได้เข้ามาเล่นมันและรู้สึกสนุกกับมันเป็นอย่างมาก เพราะว่าแต่ละเกมนั้นมันก็ล้วนแต่มีระบบที่แตกต่างกันออกไป อีกทั้งบางเกมเองเนื้อเรื่องมันก็น่าสนใจ จนทำให้ผู้เล่นรู้สึกอยากติดตามและเล่นมาจนจบเลยก็มี ดังนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันว่าในโลกของวิดีโอเกมนั้นมันมีเกมไหนกันบ้าง ที่ถูกยกย่องว่าเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ยาวที่สุดกัน โดยเราจะอิงข้อมูล Research จาก Gaming Scan เป็นหลักนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 7 ซองตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
อันดับที่ 7 The Long Dark เกมแนว Survival เอาชีวิตรอด ที่ตัวเกมจะมีความสมจริงในการเอาชีวิตรอดมาก และมีจุดเด่นตรงที่เมื่อผู้เล่นเสียชีวิตแล้ว ต้องเริ่มเล่นใหม่อย่างเดียว เวลาภายในเกมนั้นค่อนข้างที่จะช้า ประกอบกับสภาพแวดล้อมที่เป็นภูเขาปกคลุมไปด้วยหิมะทำให้การหาอาหารและน้ำดื่มเป็นไปอย่างจำกัด จนทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับประสบการณ์การเอาชีวิตรอดที่ทรมานแบบสุดๆ ตัวเกมถูกพัฒนาโดยบริษัทเล็กจากแคนาดาอย่าง Hitherland Studio โดยได้เริ่มมีการลงทุนตั้งแต่ปี 2012 และพัฒนาตัวเกมมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้มีการจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี 2017 เกม The Long Dark นั้นจะเล่าถึงวิลเลียม แมคเคนซี่ นักบินที่ต้องพาดร.แอสทริด กรีนวูดไปส่งยังที่หมาย แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศอันเลวร้ายกับปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ทำให้เครื่องบินของเขาตกลงที่ประเทศแคนาดา และเมื่อเราตื่นขึ้นมานั้น ก็จะพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางหุบเขาหิมะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเราที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอด ผ่านจากการเรียนรู้จากการสังเกต หนังสือคู่มือต่างๆ พร้อมไขปริศนาเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น โดยมีสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายทางอากาศที่หนาวเหน็บ อาหารที่จำกัด สภาพความเจ็บป่วย และจากหมีและหมาป่า ทุกอย่างจะค่อยๆเข้ามาหาผู้เล่น เป็นความตายที่เงียบสงบ และกดดันเราตลอดเวลา ในตัวเกมนี้ได้มีการปล่อยแคมเปญเนื้อเรื่องออกมาแล้วถึง 4 episode ด้วยกัน ซึ่งมันก็ใช้เวลาเล่นให้จบทั้ง 4 episode ถึง 149 ชั่วโมงเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีเนื้อเรื่องที่ปล่อยออกมานั้น มันก็ยังไม่นับว่าเป็นตอนจบของเกมเสียทีเดียวนะครับ เพราะว่าทางผู้พัฒนาได้มีการประกาศออกมาแล้วว่า พวกเขากำลังทำ episode ที่ 5 ของโหมดเนื้อเรื่องอยู่ ซึ่งในอนาคตมันก็อาจจะทำให้ดาวของเกมนี้เพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับ อันดับที่ 6 Red Dead Redemption 2 เกมที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเกม Open World อย่าง Red Dead Redemption 2 นั้น มันเป็นเกมที่ถูกพัฒนาโดย Rockstar ในปี 2018 โดยตัวเกมจะถูกเซตฉากหลังอยู่ในช่วงปี 1899 หรือช่วงผันเปลี่ยนระหว่างยุคคาวบอยสู่ยุคอุตสาหกรรมของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยตัวเกมนั้นมีการถูกออกแบบมาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นโลกภายในเกมที่มีชีวิตชีวา ทั้งในเมืองและในป่าที่เราได้ไปสำรวจ ระบบแสงและเงาที่สมจริง จนทำให้เราเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศในแผนที่ อีกทั้งระบบการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลอย่างมาก นอกจากนี้การมีปฏิสัมพันธ์กับ NPC รวมไปถึงระบบค่า Morale หรือค่าความดีที่ส่งผลกับการเล่นของเนื้อเรื่องภายในเกมด้วย แน่นอนว่าถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องแล้ว Rockstar ก็สามารถดีไซน์มันออกมาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ โดยในภาคนี้มันจะเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนภาคแรก โดยกลุ่มโจรที่มีชื่อว่า Dutch van der Linde เป็นหัวหน้ากลุ่ม ส่วนตัวผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นอาร์เธอร์ มอร์แกน มือขวาของดัช ซึ่งเนื้อเรื่องจะดำเนินไปและแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์เล็กๆต่างๆ ที่นำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ๆของกลุ่มโจรกลุ่มนี้ รวมไปถึงตอนจบของเกม ก็เล่นทำเอาหลายคนที่ได้เล่นเกมนี้ ต่างร้องไห้กันระงมเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าในเกม Red Dead Redemption 2 นั้น มันเป็นเกมโลกเปิดที่มีกิจกรรมให้ผู้เล่นได้ทำมากมาย และเนื้อเรื่องหลักของเกมเองก็กินเวลาในการเล่นถึง 156 ชั่วโมงเลยด้วย แน่นอนว่าเนื้อเรื่องที่ถูกดีไซน์มาอย่างดี และน่าติดตามแล้วนั้น 156 ชั่วโมง ก็นับว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับการจบเกม แน่นอนว่าถ้าใครยังมีภาษาอังกฤษที่ไม่แข็งแรง แต่อยากรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในเกมแล้วล่ะก็ เร็วๆนี้ก็จะมี mod แปลภาษาไทยออกมาให้เหล่าเกมเมอร์ไทยได้ใช้กันด้วยนะครับ อันดับที่ 5 Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain อีกหนึ่งผลงานขึ้นหิ้งจากฮิเดโอะ โคจิมะอย่าง Metal Gear Solid 5 มันก็เป็นผลงานสุดท้ายที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างโคจิมะและโคนามิ โดยตัวเกมถูกปล่อยออกมาในช่วงปี 2015 รูปแบบการเล่นจัดว่าเป็นข้อที่เด่นที่สุด เพราะว่ามันได้พัฒนารูปแบบการเล่นแบบรอบเลนให้เล่นได้สนุกไม่เชย ในส่วนแอคชั่นทำได้ดีควบคุมก็ง่าย โดยใช้แค่ปุ่มไม่กี่ปุ่ม ถึงไม่เคยเล่นภาคก่อนหน้านี้ก็สามารถเข้าใจได้ง่าย ส่วนระบบอาวุธมีความละเอียดสมจริง การต่อสู้ระยะประชิดแบบ CQC ปรับให้เข้าใจง่ายขึ้น มีการนำแนวทางของเกมแนวโลกอิสระที่เป็นการรับภารกิจที่ไม่ยาวนัก และใช้การนำเสนอแบบทีวีซีรีส์จบเป็นตอนๆไป ทำให้ผู้เล่นสนุกไปกับมันได้ แม้ภารกิจจะสั้นก็ตาม และแน่นอนว่าใครที่เป็นแฟนเกมของโคจิมะก็น่าจะรู้กันดีว่าเนื้อเรื่องของ Metal Gear ในแต่ละตอนนั้น มีความน่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างมาก และถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ให้จบแบบสมบูรณ์แล้วก็มันจะต้องใช้เวลาในการเล่นยาวถึง 162 ชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับที่ 4 The Witcher 3 Wild Hunt หนึ่งในเกมที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเกมแอคชั่น RPG Open World ที่ดีที่สุดแห่งยุค อย่าง The Witcher 3 นั้น มันก็เป็นเกมถูกพัฒนาโดย CD Projekt Red ในปี 2015 ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เล่นแบบ Single Player มุมมองบุคคลที่ 3 ภายในเกมเราจะได้เล่นเป็นเกโร Witcher หนุ่มที่มีทักษะการต่อสู้ระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับคนหรือการต่อสู้กับภูต ผี และสัตว์ประหลาดเองก็ตาม แถมตัวของเกโรเองก็ยังมีทักษะด้านอื่นๆอีก เช่นการปรุงยาและการใช้เวทมนต์ เนื้อเรื่องภายในเกมนี้จะเล่าถึงการที่เกโรพยายามจะตามหาลูกสาวของจักรพรรดิอย่างซีรี เพราะว่าเธอมีพลังพิเศษในการควบคุมพื้นที่และเวลา อีกทั้งเธอยังเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเนื้อเรื่องในเกม The Witcher 3 อีกด้วยสำหรับเนื้อเรื่องในเกมนี้มันก็มีทางเลือกมากมายที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้น และมันก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเกมนี้เลยล่ะครับ และถ้าหากใครอยากจะเล่นเกมนี้จนจบสมบูรณ์แล้ว พวกเขาจะต้องใช้เวลาถึง 173 ชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับที่ 3 The Legend of Zelda The Breath of the Wild หนึ่งในเกมสร้างชื่อให้กับ Nintendo อย่าง The Legend of Zelda นั้น มันก็ดำเนินมาแล้วหลายต่อหลายภาคด้วยกัน จนกระทั่งการมาถึงของภาค The Breath of the Wild ที่ถูกพัฒนาออกมาในปี 2017 ให้กับเครื่องเล่นเกมอย่าง Nintendo Switch และ Wii U รูปแบบการเล่นของ Zelda Breath of the Wild นั้น ถือว่ามีความโดดเด่นที่สุด เพราะมันได้กลายร่างเป็นเกม Open World เต็มตัวที่มีโลกกว้างมากๆ และแม้มันจะกว้างแต่ก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า หมู่บ้าน และศัตรู ซึ่งถ้าหากคุณดูผ่านๆคงคิดว่าไม่มีอะไร แต่พอเล่นจริงแล้วล่ะก็ มันมีรายละเอียดมาก จนแม้แต่แมลงตัวเล็กๆ ก็ยังใส่เข้ามา
ระบบแอคชั่นในการต่อสู้เป็นไฮไลท์ที่โดดเด่นมาก แม้ว่าภาคหลังๆ เซลดาเริ่มใส่ความเป็นแอคชั่นที่ต้องใช้ฝีมือมากขึ้น แต่ภาคนี้มันก็ทำได้เข้มข้นมาก มีการใช้ท่า slow motion เพื่อหน่วงเวลาในการต่อสู้กับศัตรู รวมทั้งอาวุธชนิดต่างๆ ก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ในด้านของเนื้อเรื่องนั้น มันก็จะเล่าถึงอัศวินหนุ่มอย่างลิงที่ได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอย่างยาวนานกว่า 100 ปี และได้สูญเสียความทรงจำไป ทำให้เขาต้องออกค้นหาตัวตนในอดีต และได้ทราบว่าตัวเองคืออัศวินแห่งเจ้าหญิงเซลดา และต้องออกไปตามหาเพื่อกำจัดจอมมารและช่วยเจ้าหญิงเอาไว้ให้ได้อีกครั้ง โดยขึ้นชื่อว่าเป็นเกมแอคชั่น RPG Open World แล้ว การจะให้ชั่วโมงการเล่นภายในเกมมันจบลงอย่างรวดเร็ว มันก็คงจะไม่สมชื่อ The Legend of Zelda ใช่ไหมล่ะครับ นั่นก็เลยทำให้เนื้อเรื่องของเกมนี้ หากจะเล่นให้จบแบบ 100%ก็ต้องกินเวลาในการเล่นกว่า 181 ชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับที่ 2 Elite Dangerous ถ้าเกม Open World มันกินเวลาเยอะแล้ว เราลองมาดูเกมที่เปิดจักรวาลกว้างใหญ่ให้เราได้สำรวจอย่าง Elite Dangerous กันดีกว่า โดยเกมนี้ถูกพัฒนาโดย Frontier Development ในปี 2014 โดยมันเป็นเกมที่จะให้ผู้เล่น เริ่มมาพร้อมกับยานอวกาศลำเล็ก และเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งหลังจากตรงนี้ ผู้เล่นจะไม่ต้องไปหา NPC หรือว่าทำ quest อะไรเลย แต่ผู้เล่นจะได้รับอิสระไปสวมบทบาทเป็นอาชีพต่างๆ ฝึกฝน skill หาเงินซื้อยานใหม่ หรืออัปเกรดอุปกรณ์ และสร้างเรื่องราวของเกมด้วยตัวเอง
โดยทางผู้พัฒนาได้กล่าวไว้ว่าจักรวาลที่พวกเขาดีไซน์มันมีดวงดาวให้ผู้เล่นได้ไปสำรวจถึง 4,000 ล้านดวงเลยด้วยซ้ำแน่นอนว่าถ้าจะเล่นคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมให้ครบ มันก็จะกินเวลาในเกมไปถึง 216 ชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับที่ 1 The Elder Scrolls V Skyrim หนึ่งในเกม Action MMORPG Open World ที่สร้างปรากฏการณ์ความ hype ในปี 2011 เป็นอย่างมาก อย่าง Skyrim นั้น มันก็ถูกพัฒนาโดยบริษัทอย่าง Bethesda Studio โดยที่ตัวเกมนั้นมันเป็นเกมอิสระให้กับผู้เล่นอย่างมาก โดยเนื้อเรื่องของเกมเราจะได้เล่นเป็นโดวาคิน หรือที่แปลได้ว่านักรบมังกรที่จะต้องออกผจญไปทำภารกิจต่างๆ เพื่อจัดการมังกรเขมือบโลก อย่างอันดูอิน เพื่อไม่ให้โลกใบนี้ถึงกาลอวสานนอกจากในด้านของรูปแบบการเล่นเกมเอง มันก็ให้อิสระผู้เล่นอย่างที่เราได้กล่าวไปข้างต้น โดยเราสามารถเลือกได้ว่าอยากใช้อาวุธแบบไหน เราอาจจะใช้อาวุธถือ 2 มือ หรือถือเป็นอาวุธขนาดเล็กคู่ 2 มือก็ได้ หรือจะเล่นเป็นนักเวท ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าใครที่เล่นเกมนี้น่าจะรู้ว่าอาวุธหลายๆอย่างมันผสมผสานใช้คู่กันได้ แน่นอนว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มันก็มีหลายมิติให้ผู้เล่นได้เลือกโฟกัส เพราะว่าหลายๆ quest นั้นมันก็เป็น quest ที่ส่งผลตามมา ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องหลักจะเป็นการโฟกัสไปที่มังกรเขมือบโลก แต่ปัญหาภายในดินแดน Skyrim เองก็เป็นปัญหาที่เราต้องจัดการ และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เกมนี้มาดูน่าสนใจก็คือมันมีระบบการรองรับ mod ไม่ว่าจะเป็น mod ชุดเกราะ mod อาวุธ mod เสริมความสมจริง รวมไปถึง mod 18 บวกเลยก็มี นอกจากตัวเกมหลักแล้ว DLC ที่ปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นภาค Dawnguard หรือว่า Dragonborn ก็ช่วยให้เกมนี้มีเนื้อเรื่องเพิ่มมากขึ้นไปกว่าเดิม รวมไปถึงระบบต่างๆที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย แต่ถึงฟังดูมีข้อดีเยอะก็จริง แต่เกมก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันมีบั๊กที่เยอะมาก และบั๊กบางตัวก็ส่งผลทำให้เกมไม่สามารถเล่นต่อได้ ใครที่เคยเจออะไรแบบนี้ก็คงกด F5 ตอนเล่นเกมกันรัวๆเลยล่ะครับ อีกทั้งระบบการต่อสู้เองมันก็ดูแข็งไปหน่อย ถ้าใครมาเทียบเกมในสมัยนี้ แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจตรงส่วนนี้ว่าเกมมันก็มีอายุมากกว่า 11 ปีเข้าไปแล้ว และในปัจจุบันเองก็มีคนทำ mod ที่แก้ไขการต่อสู้แบบแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และด้วยความที่ตัวเกมมีคอนเทนต์และเนื้อเรื่องมากมายให้เราได้ติดตาม มันก็เลยต้องใช้เวลาเล่นถึง 230 ชั่วโมงเลยทีเดียวในการทำให้เกมจบสมบูรณ์ได้ และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยติดเกมนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงทีมงานของเราที่เล่นเกมนี้ไปแล้วกว่า 3,625 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งในอนาคตเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าเกมซีรีส์ The Elder Scrolls ภาคต่อไปนั้นจะสามารถทำลายสถิติตรงนี้ได้หรือไม่ และทั้งหมดนี้ก็คือ 7 เกมเนื้อเรื่องยาวที่สุด ซึ่งแต่ละเกมก็ล้วนแล้วแต่มีเนื้อเรื่องและระบบการเล่นที่น่าสนใจ และมันก็ยังสร้างความสนุกให้กับเกมเมอร์อย่างเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ และเพื่อนๆ เคยเล่นเกมไหนจบในบรรดาเกมที่เรานำมาเสนอกัน ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ